Checklist สลิงผ้าใบก่อนใช้งานให้ปลอดภัยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เราต้องดูป้ายนะคะ ว่าป้ายเขายังอ่านค่าได้ไหม ค่าในที่นี้ก็คือค่าการรับน้ำหนักขนาดความยาวนะคะ checklist ข้อที่สองนะคะ เราควรจะเลิกใช้ถ้าเกิดว่าสลิงผ้าเช่นเส้นนี้โดนบาดนะคะ โดนบาดถึงผิวมองเห็นเส้นใยข้างในนะคะ หรือชำรุดเสียหายเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของสลิงผ้าควรเลิกใช้ checklist ข้อที่สามนะคะ การลากของบนพื้นสลิงผ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปโดนปลอกโดนอะไรตรงนี้หลุดลุ่ย อันนี้ก็เลิกใช้เช่นกันนะคะ checklist ข้อที่สี่ ถ้าโดนสารเคมีนะคะ โดนสารเคมีหรือโดนความร้อนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการละลายนะคะ มีการละลายที่ตัวเส้นจนถึงเส้นใหญ่ ข้อนี้ก็เลิกใช้ checklist ข้อที่ห้า บางครั้งข้างในเนี่ยอาจจะมีเศษโลหะ เศษฝุ่น เศษหิน ฝังเข้าไปในเนื้อสลิงผ้านะคะ อันนี้เราก็เลิกใช้เหมือนกันนะคะ checklist ข้อที่หกนะคะ ปลอกหุ้มเส้นใยโพลีเอสเตอร์ตรงนี้นะคะ ปลอกสีเหลืองนะคะ ถ้าเกิดมีการหลุดลุ่ย เราก็ต้องไม่ใช้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาใช้ไปแล้วเส้นใยข้างในนะคะ โอกาสที่จะโดนบาดจะมีเยอะมากเลย checklist อีกข้อหนึ่งก็เวลาตากแดดนานๆ ตากแดดนานๆนะคะ นานๆในที่นี้ถึงแม้ว่าเขาจะทนแสง ยู วี ได้ แต่ตากแดดนานๆเป็นลักษณะที่แบบว่าอุ๊ยตากกันเป็นเดือนเป็นปีอะไรแบบนั้นนะคะ พอใช้เป็นนานๆมันจะแข็งกระด้าง เราก็ต้องดูนิดนึงว่าความนิ่มเขายังอยู่เหมือนเดิมไหม ถ้าเขาแข็งกระด้างนะคะ ก็ไม่ควรใช้นะคะ และ checklist ข้อสุดท้ายนะคะ หากมีความร้อนที่เกิน สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ถ้าเกิดว่าเราไปพลาดพลั้งไปเผลอใช้ในเตาหลอมหรืออะไรที่มันมีความร้อนสูงๆนะคะ ความสามารถในการรับน้ำหนักเขามีไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้องเลิกใช้เช่นกันนะคะ ตรวจสอบก่อนใช้งานเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะคะ ขอบคุณค่ะ